ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพฟุตซอลไทยเราทั้งทีมชายและทีมหญิงนะคะ ปีนี้มีอีกหลายภารกิจใหญ่รออยู่ค่ะ จะมีแมตช์ไหนบ้างนั้นติดตามจากรายงานค่ะ
SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพในรายการนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับทีมชาติไทยทั้งชายและหญิง ในการเตรียมทีมและทดสอบทีมก่อนศึกใหญ่นะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียในส่วนของทีมหญิง ส่วนทีมชายก็จะมีคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ซีเกมส์ในช่วงปลายปีนี้ครับ ศึกฟุตซอลนานาชาติ SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพที่เทอร์มินอล21 โคราช เป็นทัวร์นาเมนต์ประจำปีของทีมชาติไทย ก่อนลุยศึกระดับนานาชาติ โดยในปีนี้ทีมหญิงไทยจบอันดับ 3 ด้วยผลงานชนะอุซเบกิสถาน 3-0 แพ้ญี่ปุ่น 1-6 และเสมออิหร่าน 0-0 โดยจากนี้เหลือเวลาอีก 3 สัปดาห์ ที่จะแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ก่อนออกเดินทางไปทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีน รายการนี้สำคัญตรงที่เป็นสังเวียนคัดเลือก 3 ทีมเอเชีย ไปชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์รวมถึงกีฬาซีเกมส์ในช่วงปลายปีนี้
ก็สำหรับทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้ทำการแข่งขันนะครับในศึก SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพที่ผ่านมาเนี่ยกับ 3 เกมที่เราได้พบกับ ทั้งญี่ปุ่นอิหร่าน แล้วก็อุซเบกิสถานเนี่ย จากการประเมินทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเรามีข้อแก้ไขในหลายจุด โดยเฉพาะยิ่งเรื่องพละกำลังด้วยเรื่องความฟิตด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยมันบอกเรานะครับว่าเราต้อง มีการบ้านอะไรบ้าง ต้องขอความร่วมมือร่วมใจจากทั้ง นักฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็สตาฟโค้ชนะให้ทำงานกันหนัก แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะพร้อมที่สุดสำหรับการไปแข่งขันที่จีนนะ
ทางด้านทีมชายได้ทดสอบทีมกับยอดแข้งฟุตซอลระดับโลกอย่างอิหร่าน และรัสเซีย รวมทั้งคูเวต ซึ่งทีมไทยอยู่ในกระบวนการถ่ายเลือดอย่างเป็นระบบ รายการสำคัญของพวกเขาอยู่ที่เอเชียนคัพรอบคัดเลือก และซีเกมส์ที่ไม่มีทางเลือกต้องเหรียญทองสถานเดียว
น้องๆที่จริงๆแล้วมาจาก 2 ชุดด้วยกันที่มารวมตัวกันก็คือชุด FIFA ฟุตซอลเวิลด์คัพนะครับในครั้งที่ผ่านมาที่ประเทศอุซเบกิสถาน และก็รวมถึงชุดอาเซียน นะครับที่เป็นดาวรุ่งใหม่ๆ ชุดนี้มันก็เปรียบเสมือนชุดที่เอามาผสมผสานกัน แล้วก็จะเป็นชุดสำหรับใช้นะครับ ในภารกิจต่างๆในรอบปีนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ AFC Asian Cup Qualifier ที่ในเดือนกันยายน นะครับที่เราจะต้อง qualify ก่อนที่จะไปชิงแชมป์เอเชียในปลาย เดือนมกราปีหน้า นะครับอันนี้เป็นหนึ่งรายการ อีกรายการหนึ่งก็คือ การแข่งขันซีเกม นะครับซึ่งแน่นอนก็เป็นที่คาดหวังกันนะฮะว่าทีมฟุตซอลไทย นะครับทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยได้เหรียญทองมาในทุกยุคทุกสมัยนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เราก็เริ่มบริบทของหรือว่าปฐมฤกษ์ของการเตรียมทีมตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นต้นไปครับ
สำหรับฟุตซอลชาย SAT ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพเหลือการแข่งขันอีก1เกม วันพรุ่งนี้ 15:30 น.รัสเซียที่ชนะมา 2 นัดรวด พบกับคูเวต หากชนะอีกนัดคว้าแชมป์ทันที และอีกคู่ 18:30 น.ทีมชาติไทยพบกับอิหร่าน เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ